โอ้ยปูไข่กุ้งลายเสือนะคะ ตัวเขาจะแน่นมาก
แสดงว่าแม่ครัวเขาก็คงประหยัด
ไปแล้วค่ะทางไปร้านอาหารนะคะ ทิวธารา นี่หน้าร้านก็จะมีโรตีทิวธารานะคะ ถ่ายรูปไหมคะสวยๆค่ะป้าบิน
โอ้
เฮ้ย อันนี้อะไรโรตีไอ้ย่าอ๋อโรตีหน้าฝอยทองไมโล นี่บรรยากาศของร้านนะคะอุ้ยดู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  ติดแม่น้ำนะคะ โอ้โห แล้วคนนี้จะไปพายเรือนะคะเรืออยู่ตรงไหนคะคุณไบร์ท โอ้เยอะแยะเลยเหรอคะแล้วคุณมีไม้พายยังคะ โอ้ย อาหารเรามาแล้วโอ้ยปูไข่ ซูมนะคะ ซูมซูม โอ้ย โอ้โหโอ้โหน่ากินมากๆข้าวผัดปูนะคะเขาบอกว่าจานเล็กนะคะ120ว้าวใหญ่มากกุ้งทอดน้ำปลานะคะโคตรใหญ่ค่ะใหญ่มาก ดูดูดูเนื้อมันดูเนื้อโอ้ย โอ้ยมาแล้วนะคะไข่ปู นี่ อุ้ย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 แค่ออกมา นี่โอ้โห กินไหมกินไหม อุ้ยน่ากินนะแก กระดองเดียวนะคะ ได้2ช้อนใหญ่2ช้อนใหญ่ครึ่ง มันมาก คุ้มมาก คุ้มมาก ผัดมันปูนะคะโรยด้วยปูค่ะ
แล้วกินเจ็บ
กุ้งลายเสือย่างค่ะ
ใหญ่ประมาณ
โอ
4-5 ตัวโลอ่ะ
้ กุ้งลายเสือนะคะตัวเขาจะแน่นมาก โอ้ยกินไหมน่ากินมากเลยนะ ต้มยำรวมมิตรทะเลนะคะน้ำข้น แงะเอา อุ้ยปลา กระพงใช่ไหมปลากระพงว้าว อุ้ยเยอะนะให้เยอะอ่ะ อุ้ย โอ้ยน่ากิน ตักได้เลยค่ะ
คุณข้าวเดี๋ยวขอเลยเอาใส่ซีอิ๊วด้วย
แสดงว่าแม่ครัวเขาก็คงประหยัด
เป็นบรรยากาศนะคะโอ้ โอ้ นี่ ดูเมนูนะเมนูแนะนำปูนิ่มทอดกระเทียมโอ้เห็นไหมเมนูปูกับกุ้งเขานะคะเน้นปูครับเพราะปูไข่เขาใหญ่และอร่อยมาก นี่ตึ๊ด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 ถ้าเป็นปูเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชั่งตามกิโลค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจานๆก็จะราคาประมาณนี้นี่ปูนิ่ม นี่ตามน้ำหนักนะคะตามน้ำหนัก นี่เป็นปลานะคะปลา ว้าว นี่ปลาหมึกนะคะเมนูปลาหมึก หอยแมงภู่นะคะอันนี้น้ำมะพร้าวสดแก้วหนึ่งประมาณ2 ลูก
อ๋อ มันเป็นไอ้นี่
ไหนลองชิมดิชิมชิมชิม
ชิมก่อนก็ได้ด้วย
ชิมแล้วยังไม่ได้เหรอ
ชิมก่อนผสมไม่ต้องจ่ายตังค์
นี
โอ่้
โอ้ยถ้าผสมไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ นี่
จะหมดแล้วเนี่ยไม่ได้
คุณไบค์ค่ะระหว่างเรากินอาหารเสร็จนะคะ ที่ทิวธารานะคะจังหวัดตราดนะคะ นี่จ้าโอ้โห วันนี้ก็มีความสุขนะคะดูสิคะหน้าตาดูมีความสุขนะคะ
กินเปลือกค่ะ
ซึมซับบรรยากาศอยู่นะคะโอ้โห โสดนะคะติดต่อได้ค่ะ
หรือโฉด
1991 ทางนู้นค่ะโอ้ยอันนี้ลานจอดรถนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ